สวัสดีครับ อยู่กับช่องดูเรียวนะครับ ทำจริงถึงบอกต่อนะครับ เอ่อ แต่เริ่มเดิมทีนะครับ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบนาฬิกานะครับ ก็เลยซื้อนาฬิกาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มขายออกไปบ้างนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ไม่ค่อย เอ่อ แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนซื้อพวก g-shock พวกอะไรแบบนี้ครับ casio อะไรแบบนี้ seiko ไฟแบบนี้ครับ แต่ ผมก็ไปค้นไปค้นมาผมไปเจอ นาฬิกาสองเรือนนะครับ ที่ผมซื้อ เออไม่ถือไม่เชิงว่าซื้อนะครับ คือเรือน คาสิโอเรือนนี้นะครับ ผมซื้อนะครับ ก็ ซื้อเองนะครับ อยู่จตุจักรประมาณ ราคาน่าจะอยู่ในช่วง แปดร้อยเก้าร้อยนะครับ ช่วงนั้นสิบปีที่แล้วนะครับ ส่วนอีกเรือนนี้เป็นของป้า ที่เมืองนอกซื้อมาให้นะครับ นี่ก็ระยะเวลาเท่ากันนะครับ เออ ผมไปค้นมาแล้วผมมาดู เกิดความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า นาฬิกาหลักร้อย กับนาฬิกาหลักหมื่นนะครับ เออเมื่อเวลามันผ่านไป นานพอสมควรนะครับสิบปีถือว่าก็ อายุนาฬิกาก็ถือว่าค่อนข้างนานนะครับ นานอยู่ ก็เลยมาเปรียบเทียบกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ อ่า มาเริ่มที่นาฬิกาเรือนนี้ที่ผมซื้อเองนะครับ casio นะครับ ก็ตอนนั้นซื้ออยู่แถวแถวจตุจักร น่าจะได้นะครับ ก็ดูร่องรอยภายนอกที่เห็นได้ชัดก็คือสีนะครับ สีตัวเรือนนี่คือ มีความเกอะนะครับ มีความลอกนะครับ ซึ่งผมใช้งานก็ใช้งานพอสมควรนะครับ ตอนเรียนอยู่ปีหนึ่งก็คือใส่ตลอด อ่า หลังจากนั้นเมื่อถ่านมันหมดหยุดเดินผมเผอิญผมมีนาฬิกาเรือนอื่น ผมก็เลยใส่เรือนอื่น ตัวนี้ก็เลยเป็นเรือนที่ผมเก็บไว้นะครับ หนังก็คือมากับ มากับตัวเรือนเลยนะครับ ก็เป็นหนัง ที่มาพร้อม ซื้อมาพร้อมเลยนะครับ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยน ดูสภาพด้านหลังนะครับ บอกรุ่น บอกเลขชัดเจนนะครับ คม ก็ถือว่างานของเขาก็ดีระดับหนึ่งเนาะ คม ชัดเจนสวยนะครับ พวกเม็ดมะยมอะไรก็หมุนได้ปกตินะครับ แค่ฐานหมดผมว่าคิดว่าถ้าเปลี่ยนฐานเสร็จ ก็น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับ มี sunburst นะครับ สีทอง ก็ตัวเลขเห็นชัดเจนไม่มีพรายน้ำนะครับ ความต่างก็คือเนี่ย ร่องรอยริ้วรอยนี้มาชัดเลยนะครับ อ่า ส่วนอีกเรือนหนึ่งครับ อันนี้ เออขอบอกว่าเป็น Longines นะครับ Longines เป็นแบรนด์สวิสนะครับ แบรนด์สวิส นาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับ ก็ ทำออกมาได้ดีนะครับ บางสวยเฉียบนะครับ เมื่อขึ้นข้อมือแล้วจะมีความสวยแล้วก็ ดูมินิมอลดีนะครับ เรือนนี้ผมชอบมาก ผมก็ใส่นะครับ ใส่ใส่บ่อยเหมือนกัน ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ เนี่ยขอบตรงนี้ก็เนี่ยครับริ้วรอย แต่มันก็จะไม่เห็นชัดนะครับ เพราะกระจกตัวนี้จะเป็น sapphire นะครับ กระจกก็จะค่อนข้างเคลียร์หน่อย แต่สายนี้ผมบอกว่าเปลี่ยนมาหลายรอบเหมือนกันครับ สายก็คืออยู่ได้ไม่ไม่นานเหมือนกันนะครับ เพราะเราใส่แล้วเราโดนเหงื่อโดนความชื้นโดนความร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย เบอร์นาร์ดนะครับของอิตาลีนะครับ ก็เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมาได้สักพักนะครับ ก็เริ่มมีละนี่ เริ่มมีรอย เพราะว่า เสน่ห์ของสายหนังก็คือริ้วรอยที่มันเกิดจากการใส่การ ใช้งานครับ เป็นรอยยับรอยแตกอันนี้มันก็เกิดความสวยแล้วก็ เกิดเอ่อเอกลักษณ์ของนาฬิกาของเรานะครับ พอผ่านไปสักสาม สองสามปีก็ เราก็หาสายใหม่เพื่อมาเปลี่ยน character ของนาฬิกาเราได้นะครับ ส่วนตัวนี้ ความที่ น่าจะเป็นการทำที่ราคาสูงนะครับ ริ้วรอย มีน้อยมากนะครับ แทบไม่มีเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวอักษรเห็นชัดเจนนะครับ นอกจาก วัสดุนะครับที่ แตกต่างกันในเรื่องของต้นทุนของราคาแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะ ช่วยให้ระยะสิบปีนี้ มีความแตกต่างกันก็คือการทนุถนอมนะครับ เราจะให้ราคา คุณค่า ในตัวที่มีราคาสูงกว่านะครับ ก็เลยดูแลดีกว่า ก็ จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อราคาถูกเราก็อาจจะให้ความใส่ใจน้อยลงนะครับ ก็ทำให้เกิดความทรุดโทรม ของตัวเรือนมากกว่ากันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆครับ สวัสดีครับ